อืม
มาลุยกันหน่อยไอ้หนู
ทำอะไรไปแล้วเมื่อกี้ ทำอะไรไปแล้ว
ฉีดยาครับผม
ยาสลบ
อ๋อ มาทูมา เอามาปักปักกระทู มันไหน เอาเดี๋ยวขอโทษที
ขออุปกรณ์มาเลยอะไรกันเอง
หูยาวดีนะ
ครับผม
พอตัดแล้วตั้งไหมเนี่ย
ดามครับแล้วก็ตั้ง ถ้าไม่ดามจะไม่ตั้ง
ดามไว้นานแค่ไหน
ดามไว้นานแค่ไหนเดี๋ยวเราดามให้เนี่ยก็อยู่ประมาณสัก7 ถึง 10 วันนะครับดามสักสองรอบก็ตั้งแล้วครับหมายถึงว่าที่เราดามไปเสร็จปุ๊บแผลหายตัดไหมตัดไหมเสร็จดามต่อสักรอบหนึ่งก็ตั้งละ
เริ่มแล้วหลับแล้ว ไอเสือหลับแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวดุตัวดุ ผูกไว้อยู่เมื่อกี้จะวิ่งชาร์จจะวิ่งชาร์จอยู่แล้ว
อันนี้นี่วัวชนเหรอคะ
ครับ
ใช่แล้วดูสิว
สวยนะไอ้ตัวขาวนี่สวยใหญ่
โอ้ย
อืมรอดแล้ว มันมีเลือดไหมครับเนี่ย
มีครับผมแต่ว่าเราก็พยายามห้ามเลือดเอาไว้นะครับ
อ๋อแต่คงออกไม่เยอะนะที่หู
ไม่เยอะครับไม่เยอะครับไม่เยอะ สบายสบาย
เดี๋ยวค่อยสวย
ปิดแล้วครับ ตัวที่ชนนี่ต้องอายุเท่าไหร่เนี่ย6-7 ปีเหรอ
5-6 ปีครับ
ครับผม ไอ้ที่ดำมันยังไง
มี
เห็นไหม
มีชิ้นมีชุดหนึ่งอะ
อืม
ไม่ยาวมาก
ไม่ใช่ปี
มันต่อกันได้
ใช่ ไม่กล้าดู
อืม
นั่นแหละ อยู่นั่นแหละ
ไม่มี
ไม่มีด้วย
อืม
ไม่ต้องกล้าดู
โหดแท้ อืมโดนวัวชนเข้าไปนี่เลือดสาดกว่านี้อีกนะ
อืม
เห็นเลือดแล้วเมา
อ๋อ น่าจะเมาไวน์แน่เลยผมว่า
พวกพี่น้องอยู่หน้าวัดตะโหมดนั่นแหละ
<laughs> อื
หน้าวัดเลย
อ๋อหน้าวัดเหรอคะ
ม
หน้าวัด
วัดตาโมดหน้าวัดก็ต้องเป็นปาซี่เหรอคะ
อยู่ได้แหละไอ้ พอดีพี่น้องผมไปได้ครับ อยู่ของมาอังอะไรพวกเนี้ย
อ๋อพี่อัง
ไอ้อังอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวควมผู้คนตายมาเรื่อง
ค่ะค่ะค่ะ
อะไรพี่น้องผมไหม
อ๋อคือพวกแกพี่น้องใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ
ค่ะ
อืม
นั่นเขาป่วยซึมเศร้าอะนะคะแฟนพี่อัง
เมา
เมาเหรอคะอืม
เมาแล้วก็ กะว่าก็กินไม่รู้เก็บ เราก็บอกไม่ถูกที่กันนั่นนะ
ค่ะ อ่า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 
ในครอบครัวนะ
ค่ะ
เราก็ไม่รู้จริง
อืม พี่ยังเป็นรุ่นพี่เราตอนเรียน
นานยัง
ไม่แน่ใจไม่ได้เป็นผู้ที่สนิทหรืออะไรกันแค่รู้จักว่าอ๋อคนนี้ชื่อพี่อังเป็นรุ่นพี่แล้วก็ได้ข่าวว่าสามีแบบ ผูกคออะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าแบบบ้านมันน้อยอ่ะที่คนจะแบบเข้าใจไหม อืม นานแล้วแหละน่าจะสักปีนึงอะไรยังคะ
ได้ครับปี นี่ลง
น้องอยู่ครับนิดนึงเพราะเราต้องให้ยาไม่เยอะเกินครับ แป๊บเดียว
ไอ้นั่นอะไรฮะกระดูกอะ
กระดูกอ่อนครับแล้วก็มีเส้นเลือดที่เราต้องห้ามเลือดเอาไว้
เจ็บครับ
นิดนึงครับนิดนึง โอ้ยไม่หลุดนะ
ไม่หลุดหรอก
<laughs>
<laughs> ไอ้ตัวนี้โหดด้วย
ไม่ หลุดก็ไม่กัดครับ
อืม
มันท้องอยู่เพราะ
อ๋อตัวนี้ท้องอยู่เหรอ
ไม่ได้กับหมามันได้กับหมาบ้าน
เอ้า <laughs> แล้วทำไมไม่ไปใส่
ผมเคย
ไม่ทันเหรอฮะ
เอาไปใส่ไม่ มันสามครั้งแล้ว
อ๋อ
สามครั้งแล้วมันไม่เกิดให้นมออกมันไม่เกิด
ก็เลยปล่อย
ปล่อย
แล้วปล่อยติดซะงั้น
ติดปั๊บก็เลิกกับแม่ ก็ค่อยไปผสมเทียม สวยเลยเว้ย
อืม
หมอไปมาเลยไปตัดหูด้วยครับ
ไปตัดหูด้วยครับผม
โอ้
ประมาณสักช่วงพุธเนี่ยครับน่าจะเดินทาง
เก่งจัง อาชีพนี้ดีนะ
<laughs> เหมือนเราก็จับพลัดจับผลูอะเนาะเราชอบพันธุ์นี้ด้วยเมื่อก่อนแล้วก็เลี้ยง
ใช่
แล้วพอเรา พันธุ์นี้มันบูมขึ้นมาเราก็หัดทำงานพวกนี้เรื่อยๆจนกระทั่งคนเขายอมรับ
ใช่ใช่ใช่
มันก็เลยกลายเป็นเหมือนงานอดิเรกของเราช่วงนั้นด้วยครับ
ขวดก็ยออยู่ว่าเออ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองของประเทศเลย
ครับ แล้วก็เวลาเหมือนอารมณ์เหมือนเลี้ยงวัวชนอะไรฮะ
ครับ
เหมือนพิทบูเมื่อก่อนอ่ะก็คนเขาก็จะชอบแบบโอ้โหเล่นกันราคาแพงมากเมื่อก่อนตัวหนึ่งหลายหลายหมื่นเนาะ
อืม อืม น้องทำอะไรคะ น้องทำอะไรคะ ดูอะไรอยู่
YouTube ค่ะ
เจออ๋อ มีน้ำไหม เอาน้ำไหมคะ
<laughs> ตกใจหมดผมนึกว่าจะเอาทรงโดเบอร์แมน ไม่เคยมีใครตัดพิทบูทรงโดเบอร์แมนนะ
สวยด้วย
ก็ อาจจะแบบเน้นให้พลิ้วๆไม่สั้นอ่ะโอเคอย่างเงี้ยกำลังสวย ถ้าทรงโดเบอร์แมนเลยเนี่ยโอ้โหมันกลาย
สั้นเกินมันก็ไม่ผมว่าไม่สวยนะ
ไม่สวยครับสั้นเกินพันนี้ต้องแบบ ดูให้มีพลิ้วๆนิดนึง
อืม
ท้ายเรื่องหน้าตกลงท้ายหน้าตัวเองเหรอพี่
อ้าว <laughs>
ที่จริงตัวนู้นผมจะตัดด้วย
ครับ
มันท้องใช่
อืมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอกันก่อน
แต่หมาใหญ่ตัดได้ไหม
ผมทำให้ได้ครับไม่มีปัญหา
ราคาเดียวกันไหม
ราคาต้องคูณไปครับ <laughs> เพราะมันใช้ยาสลบเยอะกว่า การห้ามเลือดอะไรนี่จะหนักกว่านี้เยอะ อันนี้เห็นไหมก็เสียเลือดเบาๆลูกหมาเล็กๆนะครับไม่ได้ดูน่ากลัวอะไรเสียเลือดนี่กัดกันเลือดยังเยอะกว่านี้อีก เห็นไหมสวยเลย เดี๋ยวเหลือแค่ดามกันนิดนึงเนี่ยเผลอๆตัวนี้ไม่ต้องดามก็ตั้งแล้ว นะครับมาครึ่งหนึ่งละ
โอ้โห
วันนี้ก็ไปลุยที่
ผมรถอะไรแบบนี้
ที่ไหนนะมุสุราษฎร์เหรอ
อืมได้
สุราษฎร์แล้วก็
เปิดเวลาจะดุมรถเนี่ย
ที่ไหนนะ
ลาด
สุราษฎร์แล้วก็ทุ่งสง
เรายังไม่มีเวลาพักผ่อนเลย
<laughs> วันนี้ได้พักแล้วครับก็จะได้หยุดสัก2 วัน
อืม
ว่าจะได้หยุดสัก3 วันสัก2 วันนี้พรุ่งนี้ก็ต้องย้อนกลับไปที่นาโนดต่ออีก
อ๋อ
นาโนดมี
แต่เสียแป้งเหรอ
<laughs> น่าจะ
<laughs> ชอบเสียแป้ง
<laughs> เออลืมถามด้วยชื่ออะไร
รอครับเลยลูก
นาโนดก็พรุ่งนี้นัดอยู่ฮะ
มาได้เลย
เยอะ เอาไว้สักแก้วไหม
<laughs> ไม่เลวนะฮะ
นะ
ไม่เลวนะฮะได้นะ
ไม่เลวได้โอเคไหม
คิวสักแก้วหนึ่งได้ฮะ
กลางนึงดงมึงเมย์กลางนึงปกติ
<laughs> เดี๋ยวผม
โทษทีครับ
ขอบคุณครับโอ้โห งดงามเลย
ลงมาเลยก่อนเร็วลูกน้อง เดี๋ยวมาเดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าเดี๋ยวมาเร็ว
ไม่รู้ว่าอร่อยไม่อร่อยนะ
ตัวนม
มาเร็วลงเร็ว
ไม่พลอยรู้จักป่ะตอนนี้
อะไรอะ
ใช่แล้วกัน
รู้จัก
ไปพลอย
มา เดี๋ยวป้า
มารับ
ลงมา
<coughs> เอาหูข้างมาทาบเป็นตัวอย่าง
ใช่ครับ
เดี๋ยวไม่เท่ากัน
ต้องมีด้วย
ไม่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมขอนะพวกนี้ขาดกับแก้มพอดีเลย
ยังไม่แบบ
<laughs> ล็อตนี้ยังรู้เดี๋ยวถ้า
วันเลย
รอบต่อไปเข้ามานี่น่าจะโดนละ
อืม
มาเดี๋ยวเจ๊ลงมาเร็ว
ตัดแล้วนะครับ
เอ้ยผมเลยดึงน้ำลายออกเลย ดู วันนั้นที่นานนวดไว้นานนวดอะไร ลาดนวดเลย ผมไม่ได้ฟังสักคนเลยนะ โอ้โหยาวที่ นะ
ยอม
ดูตัวไม่เลย
ทำงานแล้วแบบไม่ได้ด่าใครอ่ะไม่แบบไม่สนุก
เที่ยงได้ไปเลย
ที่เป๊ะอีนี่พวกเขา
ไม่ได้ด่าคนมากเลย
กระบาตังครับนู่นเนี่ยไม่เคยเล่นเลย
มันไม่เที่ยว มันอะไรก็อย่ามันอะไร
แล้วมุนี่หน้าคว่ำนะเมื่อก่อน
มันรู้สึก
ไอ้นี่ สิบล้อคว่ำเลย
อืม ไม่ต้อง
คว่ำหนักเลย
ไม่ดีเลย
ตรงนี้ว่าไปยกจานเจออยู่กับ กูว่า
สายฝนนะ ผม นี่ลุงไปช่วยเลยดึงเลย
ไปเอง เดี๋ยวไปกลัวกันนะ ตัว วันเดียวว่า ร้านงานเราไม่ไปดี ไม่ว่า เป็นตัวเกิดขึ้นเลย มันแบบนี้มันจะเห็นที่ตัวแรก
ว่าไงลูก
จึงมันเป็นเรื่องราวในกลุ่ม เป็นเรื่องราวมาเลย
เอ๊ะ
ไปเลยนะ
ครับผม ถ้าเอาออกมาแล้วมัน ไม่เท่ากันเนี่ยแสดงว่าหูที่มีอยู่เดิมไม่เท่ากัน
วัวมัน
เพราะนี่มันเป๊ะ
ตัวทางล่างมันแค่ วัวมันติดตัวเนี่ย เหยียด
มีพันมาม่าแล้วมาเดี๋ยว
เนี่ย
มี
วัวลึก
เอาเดินถึงเนี่ยเหนือ
เออหูยัง
มือไม่กินเนื้อ
มาแต่ต้องมาอยู่เล่นนะ
นี่
เดี๋ยวนั้น
อันนั้นพอจะวัดตกไปยาแก้ก่อนเนี่ยทุกคนคิดไหม
คือ ก่อนมันตก
ท้องป่องๆแล้ว
สายมาก่อนมากับ
เมื่อไหร่ ที่มันปวดท้องน่าจะลมแก๊สในกระเพาะเยอะ เห็นปะ
สายมาก่อนตกไป
ให้เดี๋ยวกินยาแก้ท้องอืดก็ได้ ไกวอเตอร์อะไรก็ว่าไป
กอง
คือ
เออกระต่ายกิน
เรียน
ต้องกินหลุกเพราะว่าท้องป่องพักๆเลย
ไม่เชื่อหรอกคือพิจารณา ได้ดูตั้มยิงอะไร คือ อาจารย์ไม่ล้น ไม่เก่งนะอาจารย์
อันนี้ปิดหลอดเลือดใช่ไหม
ใช่ครับตรงที่เมื่อกี้เราห้ามเลือดไว้แล้วนิดนึง แล้วก็จะจี้ตรงปลายนิดๆนะครับเขาเย็บเลย
เย็บแล้ว
อันตายไปตามเองเลยลอย เอาไปสิ ก็วิชาตัวเอง
ต้องกินที่แต่ก็นี่เจียบางคนเลยนะ
ที่หน้าบายเลยนี่ที่มานั่งกินเหล้านี่ใครตัดหูบอกเลย
ไปลงให้ก่อนเลยนะ
อืม
เดี๋ยวดาวนี้ก็ไม่ค่อยได้ยินเลยตัดโดนกันละกันทุก
ลองมาเร็ว
ไม่เลยนะไม่
คือเราเนี่ยเป็นงานที่แบบ
เล่น
อ่ะถือ
อ๋อ
ยากนะ
คือเป้าไม้เป้าไม้
ไม่เหมือนที่แบบถ้าเกิดคน
อันนั้นไปเป้าไม้ลงมาก่อนซึ่ง
นั่งจับเลยอ่ะ
เดี๋ยวขึ้นนี่คนเดียว
ไม่ไปจ้างเดี๋ยวถ้าคนที่ด่าน
แค่วางอันแรกแล้วก็ไม่รู้แล้วว่าจะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอียงไปทางไหน
แต่คือเราไปโน่น
ก็เลย
รับก็ค้างเลยเป็นคนหมากเป็นก่อน
ทรงนี้แบบเป็น signature
เรียนอยู่จะเปิด ได้ลำจ่า ลำจ่าแล้วปีไปกิน